อดีตก็คืออดีตนะคะ ถ้าอยากวนกลับมา ไปต่อแถวค่ะ ฉันนี่ของจริง ใหม่ล่าสุด
ทำเอาไอจีแทบแตกเลยละจ้าสำหรับคุณต่ายชุติมานะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้ลงรูปคู่กับแฟนหนุ่มค่ะ กองเชียร์เนี่ยเชียร์หนักมากเลยนะคะ หลายคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่แผ่วเลยนะแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เธอก็ได้หลุดปากค่ะ เผลอพูดไว้ในรายการหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนุ่มคนใหม่มาขอแต่งงานแล้วจ้ากลายเป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่น่าจับตาสุดๆในเวลานี้เลยล่ะค่ะ หลังจากที่คุณต่ายชุติมานะคะ อดีตภรรยาของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยว่าที่นายกประเทศไทยคนล่าสุดนะคะ ซึ่งไม่ว่าเธอเนี่ยจะขยับตัวทำอะไรค่ะ ก็ถูกจับตามองอยู่เสมอค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณต่ายชุติมาเนี่ยก็ได้ออกมาเผยเรื่องส่วนตัวค่ะ ว่ามีคนเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อปีที่แล้วนะคะโดยในช่วงตอนหนึ่งของรายการแย่งซีนนะคะ ที่ได้แพรรี่ไพวันเนี่ยเป็นพิธีกรนั้นนะคะ คุณต่ายเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆมีคนคุกเข่าขอแต่งงานแล้วนะเมื่อปีที่แล้ว แล้วแหวนที่ใส่อยู่คือแหวนที่เขาขอ แต่ผิดไซส์ก็เลยใส่นิ้วนี้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างพากันเปิดวาร์ปกันสนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะอยากรู้นะคะว่าใครกันที่มาขอคุณต่ายแต่งงานในครั้งนี้ค่ะล่าสุดค่ะ คุณต่ายชุติมาเนี่ยก็ทำเอา ไอจีแทบแตกเลยนะคะ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพพัดลมค่ะ กับชุดนอนน่ารักนะคะ พร้อมแคปชั่นติดตลกค่ะว่าเปิดตัวแฟนใหม่กันไปเลย ถ่ายกับแฟนใหม่พัดลมฉวยๆ ชุดนอนแม่ยังไม่ขายจ้ะ ท่ามกลางคอมเมนต์ค่ะ ที่ยังคงเชียร์ไม่ลดละเลยนะคะ พร้อมทั้งแห่แซวมุกที่คุณต่ายเล่นค่ะ ที่แท้เนี่ยแฟนอ่ะเป็นพัดลมนั่นเองค่ะบางก็บอกว่าทำไมคนนอกอย่างเรายังแอบรู้สึกเลยว่าป๊าป๊ายังรักหม่าม้าของพี่พิมเหมือนเดิม ทำไมหม่าม้าเองถึงไม่รู้ตัวนะ บ้างก็บอกว่าถ่ายกับแฟนใหม่ใช่ไหมแม่ กระแสไม่แผ่วเลยนะตอนนี้ ขณะที่บางคนนะคะก็บอกว่าแต่แฟนพัดลมมันดูเก่าๆรุ่นคลาสสิกนะคะ อีอี ถ้าไม่กลับไปถ้าไม่กลับไปเหมือนเดิมก็ได้ แต่ห้ามมีแฟนใหม่นะ ทั้งคู่นั่นแหละ ไม่รู้ล่ะ เราจะได้มีความหวังมีความสุขที่จะเชียร์ไปเรื่อยๆตามด้วยอีโมจิสีส้มค่ะ บวกกับหัวใจสีส้ม เท่ากับหนูพีพิมพ์ อยากเห็นแฟนใหม่แม่ที่เป็นนายกคนที่สามสิบค่ะ แอบเชียร์แม่เกือบตกใจ อย่าทำเราอกหักนะ แฮชแท็กไม่รู้แหละ ยังไงก็เชียร์ครอบครัวนี้เหมือนเดิม ตามด้วยอีโมจิหัวใจสีส้มค่ะ